สวัสดีครับพบกับผมสามารถแลนด์นะครับวันนี้นะครับพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศที่ดินนะครับที่ดินที่เราจะเปิดขายเร็วๆนี้นะครับคลอง ยี่สิบสอง องครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับเป็นที่ดินเงินผ่อนราคาถูกนะครับราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ไร่ละ หกแสน บาทนะครับก็จำนวนแปลงทั้งหมดก็เกือบ แปดสิบ กว่าแปลงนะครับวันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาชมถนนทางเข้าก่อนนะครับก็จะเป็นถนนเส้นนี้นะครับ นี่ครับวันนี้นะครับพาแมคโครมาเคลิ่งพื้นที่นะครับก็ปรับถนนตรงนี้ให้สามารถที่เข้าออกสะดวกได้ก่อนนะครับส่วนแปลงของเรานะครับแปลงที่ดินเราเดี๋ยวเราให้ชมหน้าแปลงตรงนี้นะครับคือภาพบรรยากาศถนนนะครับถนนฝั่งฝั่งที่ติดกับด้านหลังของโครงการนะครับก็จะสามารถที่จะเข้าออกได้นะครับนี่ครับก็เข้าจากถนนฝั่งทางนี้นะครับถนน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็เข้ามาตรงนี้เพียงสองร้อยเมตรนะครับก็เข้าจากถนนตรงนี้นะครับ เข้ามา ประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับนี่ครับ แมคโครเคลิ่งถนนเสร็จนะครับก็กว้างมากนี่ครับ ครับเป็นถนนดินก่อนนะครับ ครับแล้วก็เข้าไปถึงหน้าแปลงนะครับ ที่มีธงติดอยู่นะครับ ครับ ระยะทางตรงนี้ประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ ถนนกว้างมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราออกไปดูตรงนี้นะครับก็อยู่ใกล้ๆกับถนนลาดยางนะครับที่เห็นรถจอดอยู่นะครับถนนเส้นนี้นะครับก็มาจากวัดป่าคลองพระอาจารย์นะครับมุ่งหน้าออก นครนายกได้ออกบ้านสร้างได้นะครับไปทางนี้นะครับไปทางนี้ ครับไปทางนี้นะครับ นี่ครับ แปลงนี้ก็จะเป็น อี สามสิบเก้า นะครับ ครับ อี สามสิบเก้า ขนาดพื้นที่ สี่ร้อย ตารางวานะครับก็อยู่ตรงข้ามกับ เอฟ สามสิบเก้า นะครับนี่ครับโซนนี้คือโซนท้ายๆของโครงการนะครับโซนต้นๆทางนะครับตัวเลขก็จะอยู่ที่โซนทางนู้นนะครับนะครับ ทางนู้นนะครับนะครับ ก็จะเข้าจากฝั่งเลียบคลองยี่สิบสองเข้ามาตรงนี้นะครับครับ วันนี้พามาแนะนำโซนด้านหลังนะครับด้านหลังก็เข้าจาก ถนน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับถัดจาก วัดปากคลองพระอาจารย์นะครับ เข้ามาตรงนี้เพียงสามกิโลครึ่งเท่านั้นนะครับนี่ครับก็แล้วก็เป็นถนนตรงนี้นะครับที่แมคโครกำลังเคลิ่งอยู่นะครับนี่ครับก็ตรงนี้เพียงสองร้อยเมตรนะครับนี่ครับ ก็เป็นเส้นทางที่เข้าออกสะดวกสบายนะครับโซนด้านหลังโซนท้ายแปลงนะครับ นี่ครับ สนใจที่ดินนะครับสนใจที่ดินผ่อนคลอง ยี่สิบสอง องครักษ์นะครับไม่อยากให้ทุกท่านได้พลาดโอกาสนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับในการจัดโปรโมชั่นราคาถูกขนาดพื้นที่หนึ่งไร่ โปรโมชั่นที่เราจัดขายก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตารางวานะครับก็มีจำนวนจำกัดนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับแล้วก็สอบถามเงื่อนไขในการผ่อนได้นะครับหรือว่าท่านต้องการสอบถามเส้นทางนะครับก็ติดต่อที่คุณสามารถนะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ยินดีให้รายละเอียดทุกแปลงนะครับที่มีอยู่นะครับนี่ครับ ด่วนๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ